บรรยากาศตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆที่ตลาดนัดโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับพ่อแม่พี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดน้อทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่น้อแต่อยู่นี่ที่สนามของเราฝนบ่ตกเนาะครับเนาะแต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งอ่าราคางัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับผมช่อง ส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้เราพบพ้อกันตรงกับวันที่ วันที่ห้ากุมภาพันธ์อ่ากุมภาพันธ์เนาะครับเนาะวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสำรวจราคางัวไปเบิ่งราคางัวนำกันคือเก่าเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งตัวแรกครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เรามาเบิ่งตัวแรกครับ เป็นหนุ่มหนุ่มสูงประมาณร้อยสามสิบครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับหนุ่มร้อยหนึ่งตัว แต่ว่ามีตำหนิคือหางด้วนครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือหางด้วนครับ เปิดไว้เท่าไหร่หอยตัวนี้
บ่พอสามหมื่นหรอกครับ
บ่พอสามหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าครับ
อ๋อยี่สิบเก้านาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือราคาเปิดราคาห้องของเพิ่นหนุ่มรอหนึ่งตัวครับ หนังหนาดีครับ แต่ว่าตำหนิอยู่ที่หางเนาะครับเนาะคือหางด้วน แต่ว่าแข้งขาเพิ่นดีครับนี่แหละครับโฉมหน้าเพิ่นอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปขุนเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้อะฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าแปดสองหนึ่งห้าศูนย์แปดแปดห้า
อ่าฮ้อยหยังครับ
ห้อยต่อครับ
ไปต่อเดินทางมาจากไสฮ้อย
สารคามเนี่ยครับย่างทีเนี่ยครับ
สารคาม อ๋อย่างสีนี่เนาะอยู่ใกล้ๆนี่นะในสนามนี่ล่ะ <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับหนุ่มรอหนึ่งตัวครับ แต่มีตำหนิที่หางเนาะครับเนาะมาเบิ่งผู้น้อยอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้น้อยสูงประมาณ120ได้ครับพ่อแม่พี่น้องลำตัวก็บ่ยาวปานใดครับ เป็นป้อมๆนะ
อ่า
สูงประมาณ120เปิดไว้หลายปานใดฮ้อย
เปิดไปสิบเจ็ดหาร้อยหนึ่งไหม
อ๋อเปิดไว้17,500โอ้ราคา
พอฟัง
พอฟังเนาะ
อืม
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ คือลำตัวเพิ่นกะบ่ยาวปานใดดอกครับ เป็นป้อมๆแหน่
สวยดี
มีตำหนิบ่
พอยบ่มีหยังจัง
สีโครงสีหยังบ่มีปัญหาเนาะ
บ่บ่บ่
อ๋อสิบเจ็ดห้าร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะอะติดต่อเพิ่นเด้ออะฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามเก้าห้าเก้าสาม
ฮ้อยหยังครับ
ห้อย ยันบ้านโคกรุง
บ้านย้ำบ้านโคกรุง
ครับนาโพครับนาโพ
อ๋อ โอ้นาภู อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อตามเบอร์โทรนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องอ่ามีหลายมาจากตัวมื้อนี้
มาสี่หาตัวนะครับ เดี๋ยว
หมานยัง
ก็คุณจับไปถ่ายด้วย
อ๋อหมานแน่ล่ะวะเนาะ
ท่านได้ท่านได้รู้แล้ว
<laughs> อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวผู้น้อยไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องสิบเอามาเบิ่งหนุ่มรออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มหนุ่มหนุ่มรออีกหนึ่งตัวครับหนังหนาขาใหญ่ดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับมื้อนี้เดี๋ยวเราไปถามในนางห้อยสาวครับ สวัสดีจ้า
สวัสดี
อ่ามาจากไสเนาะจ้า
มาแต่เมืองพลจ้ะ
เมืองพ้นเนาะครับเนาะอันนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้างัวประมาณปีกว่าๆครับพ่อแม่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ดีครับ มีตำหนิบ่ครับนี่
บ่มีจ้ะ งัวรู้ดีอยู่ อยู่คอก
ฮะ
อั่น บ่มีตำหนิจ้ะ งัวรู้เชื่องดีคัก
อ๋องัวเชื่องดี
แม่นจ้ะ
อ๋อเชื่องดีประกันตำหนิเลยเนาะ
ประกันตำหนิจ้ะ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่านางห้อยสาวของเฮาเพิ่นว่าประกันตำหนิครับนี่คือ อ่าหนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งตัวครับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องเป็นงัวหนุ่มๆครับ อ่าเพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้ได้เบิดมือหรือว่าได้แป๊บเดียว
ได้เบิดมื้อ
ได้เบิดมือ <laughs> นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นต่อรองได้เบิดมือเอาฝากเบอร์โทรเลยจ้ะ
ศูนย์เก้าสามเจ็ดสามหนึ่งห้าหนึ่งสี่ศูนย์จ้ะ
ห้อยหยังเนาะจ้ะ
อั่น ฝ้ายจ้ะ
ซื้อปลาย
ฝ้าย
อ่านางห้อยปลายแม่นบ่
ฝ้าย ชื่อฝ้ายจ้ะ
ฮะ อ๋อครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวผู้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อกับนางห้อยคนสวยของเราได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่าโทรมากริ๊งกริ๊งเพิ่นว่าเพิ่นรับเร็วปานหยังเพิ่นว่า อ่าเอามาเบิ่งหนุ่มใหญ่หนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ155ครับ สูงประมาณ155ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ความสูงความใหญ่ของเพิ่นเนาะครับ สูง155ได้ครับห้อยงัวตัวนี้เปิดไว้ราคาหลายปานใด
ห้าหมื่นแปด
58,000เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้58งัวตัวนี้ประมาณจักปีห้อย
ยังประมาณสามปีกว่า
งัวประมาณสามปีกว่าเนาะอืมแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้เนาะ
แม่น
อืมเปิดไป58ครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณ155ได้ต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ
ได้ครับ
อ่าอ่าฝากเบอร์โทรเลยครับผม
บ่มีเบอร์โทร
บ่มีเบอร์โทรมาจากไสครับ
มาแต่บุรีรัมย์ครับ
แต่บุรีรัมย์มาจากอำเภอใดบุรีรัมย์
มาแต่นางรอง
อ๋อนางรองครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่อ่าใกล้ๆแถวนางรองบ้านไกลเรือนเคียงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อห้อยหยังครับ
ชื่อลูครับ
ครับโอ้ห้อยลู่ครับเดินทางมาจากทางนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าบ้านไกลเรือนเคียงอยากได้ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับเนาะ อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหนุ่มรออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มรออีกหนึ่งตัวครับ
เอองัว ใส่ได้คาบได้ยาคาบ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับหนุ่มรออู้ลำตัวยาวครับ หนังหนาขาใหญ่
สีดี
ลำสีดีเนาะแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะเนี่ยครับ แข้งขาดีครับ
ท้องดีเรื่องดีได้ได้
เรื่องดี โอ้ลำตัวยาวอาดหลาดเลยพ่อพ่อเปิดไว้หลายปานไหนครับนี่
ก็เปิดไว้ห้าสิบสี่
เปิดไว้ห้าสิบสี่
เออ
อ่างวดนี่ประมาณจักปีพ่อ
ว่าสี่สองปี
สองปีเนาะ
สองปีขึ้นสองปีขึ้นละพอมันคาบไปสิบกว่าตัวแล้ว
สองปีกว่าๆแล้วเนาะ อ๋อ
อ่ากำลังพอดีละ
เป็นหนุ่มรออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่าเออเออ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อายุสองปีขึ้น
อ่าไอพ่อเปิดไปห้าสิบสี่เนาะ
ห้าสิบสี่
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องโอ้เป็นเป็นพอคุ้มฝูงได้เนาะพ่อเนาะ
คุยกันได้เอา ได้ได้ได้
อืมนี่แหละครับ โอ้หลุบรออีกหนึ่งตัวห้าสิบสี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ก็มีคนได้กันอยู่หันละคนซื้อคนขาย
อ๋อ
ได้อยู่บ่ได้หน่อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้หน่อยละเออ
เออไว้หน่อยก็ได้หลายเนาะ เออเอาให้พ่อฝากเบอร์โทรเลยครับ
เออ เบอร์เดียวกันนะนะศูนย์แปดสองนะ
อ๋อศูนย์แปดสอง
อ่า
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดอ๋ออ๋ออีพ่อหยังก็
พอสีจันทร์ระโบนั่นละ
อ๋อพ่อสีจันทร์เนาะครับเนาะ
อืม
เอ่อเดี๋ยวเดียวกันกับแม่นั่นเพิ่นว่าอ่า
เดียวกัน ไปเบิ่งเอาบ้านเลยไหน
โอ้อยู่อยู่บ้านกันหลายแม่นบ่พ่อ
นี่นี่วันโตที่ละไปนั่นกับไปบ้านคือเขาละเนี่ย
อืมครับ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 
ขายก็ได้ มันก็ให้รอดละอยู่เดียวเนี่ยแต่ว่าหางบ่อยากรอดวะ
เออ อ่านี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้
เพราะว่าเจ้าของก็ใส่อยู่
เป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เด้อพ่อพ่อแม่พี่น้องบ้านของเรานี่แหละครับ
เออ คุ้มได้คุ้มได้
เป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้รูปหล่อดีครับ
ใจดี อืม
สีได้
สูงโปร่ง
ครับผมเกาะติดในสนามเลยพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ
ฮัลโหลสามสี่
เบิ่งไปนำกันครับ
สำหรับลูกค้าเรานะครับ ที่มีความประสงค์จะจอดวีพีรายเดือนก็รีบไปติดต่อนะครับ
เวลา
รีบติดต่อเลยนะครับ
ตอนนี้ก็สวยแล้วครับ แดดออก
ลูกค้าเราที่นะครับที่มีความประสงค์จะจอดวีพีรายเดือนนะครับวีพีรายเดือน ก็ขอให้ไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่พนักงานของเรานะครับ อยู่ประตูที่หนึ่งนะครับ อยู่ทางเข้าประตูที่หนึ่ง
เกาะติดชิดสนามเลยครับมื้อนี้เบิ่งไปนำกันครับ มาเบิ่งแม่สาวครับแม่สาวครับพ่อแม่พี่น้องแม่สาว สาวส่ำน้อย ประมาณ ปีกว่าๆครับ สูงประมาณ130นี่นะครับอะสวัสดีจ้า
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นสองพันห้า
เนี่ยราคาเปิดราคาห้องเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือราคาเปิดราคาห้อง คือสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สองพันห้า
สองพันหามีตำหนิบ่
บ่ครับ
ตำหนิประกันตำหนิ
นี่นี่นี่ เหลืองเหลืองขาวขาวๆนี่
เหลืองๆขาวๆนี่เขาบ่แม่นตำหนิเนาะ อันนี้ นี่ครับ สูงประมาณ130ครับพ่อแม่พี่น้อง อายุประมาณปีกว่าๆครับ อ่าแข้งขาครับ เล็บงามครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งไปนำกันครับเพิ่นเปิดไว้32,500แม่นบ่
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
อ๋อรับประกันตำหนิครับพ่อแม่พี่น้องอะฝากเบอร์โทรเลยจ้า
ศูนย์เก้าสอง สามหกแปด หนึ่งห้าสองแปดครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ราคาอ่าเกษตรกรครับอ่าติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งแม่สาวอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องแม่สาวอีกหนึ่งตัวครับ
สามหมื่น
สาวสีขาวๆครับ สูงประมาณ130บวกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าลึงบ่มีครับลึงบ่มี แต่แข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขาดีแต่ลึงบ่มีพ่องัวตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
หกพันสองหกห้าร้อย
ฮะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
26,500
อืม
อันนี้คือราคาห้องเนาะพ่อเนาะ26,500แต่ว่าลึงบ่มีเนาะพ่อเนาะมีตำหนิบ่พ่อฮะบ่มีตำหนิประกันตำหนิเนาะนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นรับประกันตำหนิแต่ว่าลึงบ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องลึงบ่มีเลยครับ แต่ว่าอ่างดีอยู่ครับท้องเป็นงัวสาวต่อรองเลยเนาะพ่อเนาะอะฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าหกสามศูนย์หนึ่งหก
คุณพ่อหยังครับ
มันวิชัย
อ๋อพ่อวิชัยเนาะครับคุณพ่อวิชัยมาจากตัวเนาะคุณพ่อตัวเดียวขอรอเลยมื้อนี้อืมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อวิชัยได้เด้อตามเบอร์โทรนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งแม่สาวเท่าโบสถ์ครับพ่อแม่พี่น้อง เท่าโบสถ์เครื่องดำหูดำครับ สูงประมาณ125ได้ครับพ่อแม่พี่น้องลึงดีครับลำตัวยาวแข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดีนี่หน้าตาเพิ่นครับ เล่นกล้อง เล่นกล้องดีเอาลำตัวยาวครับพ่อแม่พี่น้องหนังหนาดีครับเนาะห้อยเปิดไว้หลายปานไหนงัวตัวนี้
ไปสามสิบห้าครับ
เปิดไว้สามสิบห้า
สามโบดไปสิบเอ็ดเดือนครับ
อ่าเท่าโบสถ์เนาะเป็นราคาเท่าโบสถ์เปิดไว้สามสิบห้าประมาณจักปีเนาะงัวตัวนี้เนาะ
ว่าสิบเอ็ดเดือนครับ
งัวสิบเอ็ดเดือนยังบ่ทันถึงปีตัวนี้อืมลำตัวยาวดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ เปิดสามสิบห้าเพิ่นว่าตำหนิมีบ่ตำหนิ
มีตำหนี้ครับรับประกันตำหนี้เลยครับ
รับประกันตำหนิเลยแม่นบ่โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่ารับประกันตำหนิเนาะครับพ่อแม่พี่น้องหน้าตาเพิ่นครับต่อรองได้เนาะฮ้อยเนาะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองไหนครับต่อรองไหนครับ
อ๋อต่อรองได้อะฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าหกเก้าแปดสามห้าครับ
ฮ้อยหยังครับ
พอสมครับ พอสมน่าเสียครับ
ผสมเนาะ อ๋อนาเชือก ครับผม โอ้นี่แหละครับ มาจากตัวครับมื้อนี้
มาสาม
หมานยัง
ขายไปขายไปสองเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหลื สาวนี่เนาะครับเนาะเข้าโบสถ์นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้อ่าไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับโฉมหน้าเพิ่น
จากนั้นท่านก็ออก
เครื่องดำครับรับประกันตำหนิ
เบอร์โทรไหมเนี่ยเดี๋ยวบอกเบอร์โทรไหมเนี่ย
อะ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าหกเก้าแปดสามห้าครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
สนใจอ่า ติดต่อมาเด้อครับ
ตอนนายหอย
ตามเบอร์โทรนี่แหละครับ อันนี้มาเบิ่งแม่แยกลูกครับแม่แยกลูกเป็นงัวผู้โค้งครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบ
สามหาครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องกำลังต่อรองกันอยู่ครับ
ตัวเดียว ที่จะไหนเอาสี่พันหา สามหมื่นไม่ได้ บอครับ
ราคาใดครับนี่เปิดไว้
เปิดสามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับ เคยมีลูกมาประมาณจักตัวแล้วครับนี่
ลูกสี่ตัวแล้วครับ
ลูกสี่ตัวแล้ว แต่ว่าก็เลี้ยงได้เนาะสามารถเลี้ยงได้ลูกประมาณสี่ตัวสูงประมาณร้อยสี่สิบได้ครับพ่อแม่พี่น้อง มีตำหนิบ่ครับนี่
บอครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
มีตำหนิแต่เขาเชียงดังเวิร์กน่ะ
โอ้ อันนั้นตำหนิ ต้องเก่งดังมือดังมือโอ้ยเอาว่าเนาะเออ
คนซื้อเนาะ คนซื้อ
เข้าเก่ง อะต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับครับผม
อะฝากเบอร์โทรเลยครับ
เออโทรศูนย์แปดหกสองสามหกเก้าห้าเจ็ดเก้า
อ๋อ
ครับ
คุณพ่อหยังเนาะครับ พ่อหยังก่อ
พอซาครับ
พ่อซ่าครับ มาจากตัวพ่อมื้อนี้
มาสองตัวท่านได้ขายเจ็ดตัวอยู่ครับ
มาสองตัว บ่ สวัสดีครับตัวอ้าวโอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้เนาะครับเนาะ
แยกแยกลูกแล้วหนหาหาลูก
แยกแยกลูก อ๋อ นี่ เปิดไว้สามสิบห้าต่อรองได้เพิ่นว่านี่แหละครับเอามาเบิ่งแม่แยกลูกอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องงัวแยกลูกลูกประมาณหนึ่งตัวแหละเนาะ
แม่นครับแม่น
อ๋อลูกประมาณหนึ่งตัวเนี่ยนี่แหละครับ สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้ครับพ่อแม่พี่น้อง อะอ่างดีครับพ่อแม่พี่น้องหนังหนาดี แต่ว่าเล็บเพิ่นก็ดีครับแข้งขาอ่างดีครับพ่อแม่พี่น้องนะหนังหนาดีครับท้องว่างมันคือจั่งใดเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะทับแล้วครับ
อ๋อน่าสิผสมเนาะเปิดเปิดเปิดไปหลายปานใดครับนี่
ครับมันลูกตัวใหญ่ไหม ผมบอกไว้สี่หมื่นครับ
อ๋อเปิดไว้สี่สิบเนาะนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องแม่แยกลูกอีกหนึ่งตัวครับ เครื่องดำครับคลิปหูดำอ่าอ่างดี มีตำหนิบ่ครับเนี่ย
บอกครับบอบอประกัน
กันตำหนิอีก
ประกันครับประกัน
กันตำหนิเลยเนาะ
ครับครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นเปิดไว้สี่สิบต่อรองได้บ่ฮ้อย
ได้ครับได้ได้ได้
อ๋อต่อรองได้เนาะอื
โอ้ไม่ไม่สด
อืมแยกลูกไปใหม่ๆเนาะอะฝากเบอร์โทรเลยฮ้อย
ศูนย์แปดสองครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ฮ้อยหยังครับ
ไอพอสีจันทร์งัวแดงบ้านหินตั้ง
อ๋อพอสิจันงัวแดงมามาจากไสฮ้อย
หินตั้งครับหินตั้งใกล้ๆสนามเขาเนี่ย
อ๋อเก่งตั้งใกล้ๆสนามเรานี่เนาะ
ครับมีรถรับส่งทั่วประเทศ
โอ้ มีหลายตัวเนาะ
ครับครับของผมหลายอยู่
โอ้ อยู่บ้านก็หลาย
แม่นครับ
อ๋อ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้
ครับแม่ลูกแม่ท้องแม่แม่
อ่าแม่ลูกแม่แยกลูกก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอ็กซเรย์ไปแล้วก็มี
อ๋อซาวไว้ก็มี
แม่นครับ
อ๋อ ครับครับมาเบิ่งแม่แยกลูกอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณเกือบ140แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ137ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นหนังหนาดีครับ หนังหนาดี อ่างดี ลึงดีครับ แข้งขาก็ดีครับพ่อแม่พี่น้องฮ้อยตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดสามสิบเจ็ดห้าร้อย
เปิดไว้37,500เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ต่อได้คุยได้แหน่
นี่คือ อ๋อเครื่องดำแม่นบ่เนี่ย
ครับครับผม
อ๋อ เครื่องดำเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่องดำเนาะ เครื่องดำครับ หูดำ37,500ติ
ครับผม
อ๋อ
คุยได้
อันนี้มีลูกมาประมาณจักตัวแล้วครับนี่
สองครับผม
สองตัว
ครับผม
อ๋อ อันนี้ท้องว่างบ่นี่รึจั่งใด
อ่า บ่มั่นใจครับผมเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกไปก็บ่ได้สอบถามมาครับ
อ๋อบ่มั่นใจ อ๋อ ถอดลูกไป
ซื้องัวฝูง
อืม ครับครับ สูงผมตำมีตำหนิบ่
บ่มีครับ บ่มี
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม รับประกัน
อืม ครับครับรับประกันตำหนิ
ครับผม รับประกันตำหนิ
ครับ
แต่บ่มั่นใจแต่ท้อง
อ๋อ อ๋อ บ่ทันมั่นใจแต่ท้อง
ครับผม
อ่า แม่แยกลูกนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงไป เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
อะ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ครับ โอ้ จำบ่ได้ ครับ
จำบ่ได้ เอามาจากไสครับ
มาแต่เกษตรครับ อำเภอเกษตรวิสัยครับ
อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดแม่นบ่
ครับ
เอาฮ้อยหยังครับเนี่ย
ฮ้อยเอ็มครับ
ฮ้อยเอ็ม
ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากอยู่ใกล้
ครับ
อ่าฮ้อยเอ็มเนาะครับเนาะ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยากได้ไปเลี้ยง เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ อยู่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นว่า
ครับ
เอามาเบิ่งราคาเนื้อครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้อสูงประมาณ140นี่แหละครับ ราคาเนื้อก็เนื้อหนังหนาๆนี่แหละครับพ่องัวตัวนี้เปิดไว้หลายปานใด
แปดห้า
ฮะ
แปดห้า
85
สาม
โอ้38
สามสิบแปดห้าร้อย
3 อ๋อ38,500โอ้นึกว่า85 38,500นะครับพ่อแม่พี่น้องราคาเปิดไว้สูงประมาณ140ครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้อเนาะต่อรองได้บ่พ่อ
อ๋อ แต่แน่อยู่นั่นละ
ต่อรองได้ธรรมดาเนาะโอ้หนังหนาๆขาใหญ่ๆเป็นงัวเนื้อนี่แหละครับ สูงประมาณ140สูงประมาณ140ครับพ่อแม่พี่น้องฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
หือ
ฝากเบอร์โทรมีเบอร์โทรบ่
มี
อ่า เบอร์โทรเบอร์หยัง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
ศูนย์สี่แปดแปด
ศูนย์สี่แปดแปดคุณพ่อหยังครับ
สงวน
ฮะ
สงวน
อ๋อคุณพ่อสงวนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวเนื้อราคาเนื้อนะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับอ่าครับ นี่หนุ่มรอ <laughs> หนุ่มรอเนาะครับผมขอบคุณครับอะมาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง แม่ลูกครับ แม่ลูก แม่ลูกที่โคมแรกครับ ที่เราเบิ่งแม่ลูก เป็นลูกตัวผู้ครับ แม่สีขาวแต่ลูกผู้สีแดงครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกประมาณสองเดือนแล้วครับ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเลยครับพ่อแม่พี่น้องห้อยง่วงคมนี่เปิดไว้หลายปานใด
เปิดหาสิบสองเสีย
เปิดไว้ห้าสิบสองเนาะ
ครับครับ
ห้าสิบสองลูก ลูกตัวที่เท่าไหร่ก่อน
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่ผสมยัง
เมียว่าท่านผสมครับ
อ๋อแม่ว่าท่านผสมเนาะครับโอ้ลำตัวยาวดีเนาะเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องลำตัวยาวลำตัวยาวอาดหลาดเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับตำหนิบ่มีเนาะเสีย
ตีบาจอย
อ๋อมาที่มาจอย เอ่อเดี๋ยวครับ แม่สีขาวแต่ลูกสีแดงครับ ลูกตัวผู้ครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกได้ เปิดไว้ห้าสิบสองมันบ่ครับ ต่อรองได้เนาะอะฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าห้าห้าแปดหนึ่งศูนย์หก
ว่าหยังครับ
หอยชาพญางัวครับ
โอ้หอยซ่าพญางัวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า
ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้
ติดต่อได้ตามเบอร์โทรเนาะอ่ามื้อนี้มาจากตัวครับมื้อนี้มาจากตัว
นี่แม่เดียวนี่ละ
โอ้ไม่โคมเดียวนี่เนาะอ๋อหาสิบสองต่อรองได้ครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้แม่ลูกจากหนึ่งโคมไปเลี้ยงนะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ แม่ลูกงามๆครับ ลูกเพิ่นรอๆเอามาเบิ่งอ่า แม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ไทยไทยไทยกลางเลยเนาะครับ เป็นแม่สีแดงแต่ลูก ลูกตัวผู้สีขาวครับ ออกประมาณเจ็ดมือแปดมือเพิ่นว่า
เจ็ดมือครับเจ็ดมือ
เจ็ดมือเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับ
หางหางก็ออกแดง
หน้าตาเพิ่น
ออกแดงครึ่งหนึงขาวครึ่งหนึง
แม่สีแดงแต่ว่าลูกสีขาวเนาะ
ทับฟองสีขาวครับ
อ่า แต่ว่าแม่บ่มีลึงครับลึงนิดนึงครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่เครื่องดำอยู่ครับ
เครื่องดำอยู่
แต่ว่าอ่างดีครับ อ่างดีครับ เปิดไปหลายปานไหนครับเนี่ย
สามสิบหกครับ
เปิดไว้สามสิบหกนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือแม่ลูก อีกหนึ่งโก้มนะครับเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบหกลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะสูงแม่สูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบแปดได้ครับเนาะ
โอ้ย สาม
ได้ปะ
สามสิบขึ้นครับ
ร้อยสามสิบนะวะร้อยสามสิบถึงบ่ประมาณประมาณครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
สามหกครับ
สามหก
ฮะ
สามสิบหกก็ครับพ่อแม่พี่น้อง
บายได้ครับบายได้
อ๋อไว้ได้จับได้เนาะอ่างดีครับ
ครับ
ต่อรองได้ปะครับ
ตัวร่องได้ครับ นิดหน่อยเพราะว่า
อ่า นิดหน่อย เอาฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สามเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
สามเจ็ดสี่ศูนย์พ่อหยังครับ
ห้อยพอเรียบครับ
พ่อเรียบ
ครับผม
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงอีกจักหนึ่งโคมเนาะครับเนาะนี่นะครับก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งแม่ลูกสีดำๆหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้อง แม่สูงประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบลูกสูงประมาณร้อยสิบห้าครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นลูกตัวผู้หนังหนาๆครับ แม่ก็ลำตัวบ่ยาวครับ แต่ว่าอ่างดี นี่แหละครับ แม่ลูก แม่ลูกเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
เปิดไปสี่แปด
เปิดไว้สี่สิบแปดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าสี่สิบแปดอ่า แม่นี่ผสมยังหรือว่าท้องว่าง
ผสม ท้องว่างแม่มัน
ท้องว่าง แม่ท้องว่างเนาะ
อืม
เอ่อลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ตัวแรก
ลูกตัวแรกเลยเนาะ
ตัวแรกวะ
โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องลำตัวหนังหนาๆครับนี่แหละครับสี่สิบแปดเนาะพ่อเนาะต่อรองไหนวะพ่อ
ได้ได้ได้
พ่อเดินทางมาจากไสเนี่ย
จากอำเภอนาโพ
อำเภอนาโพ
อืม
นาโพจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะพ่อเนาะวันนี้พ่อมาจากตัว
เอามาแม่ลูกนี่ละ
มาแม่ลูกนี่เนาะมาแม่ลูกคมเดียวเนาะมาจากอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์พ่อหยังก็
ผมเดียว พอเดือนสีจันทร์
พ่อเดือนศรีจันทร์มาจากอำเภอนาโพครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากได้งัวแม่ลูกจักหนึ่งโคมไปเลี้ยงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เด้อบ้านไก่เรือนเคียงเนาะครับเนาะทางอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ อยากได้ไปเลี้ยงก็ติดต่อคุณพ่อได้เนาะไปหาเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่งแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ อะแม่เนาะครับเนาะสูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สีเพิ่นก็หมองไปแน่แล้วเนาะครับเนาะอาจจะมีอายุแน่นี่คือลูก คือลูกเพิ่นโฉมหน้าลูกชายเพิ่นเนาะครับ ลูกชายก็สูงประมาณร้อยยี่สิบได้ครับพ่อแม่พี่น้องห้อยไอ้แม่ลูกคมนี่เปิดไว้หลายปานใด
เปิดไปหกสิบห้า
เปิดไว้หกสิบห้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือราคาเปิดราคาห้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ แม่ก็สูงอยู่ครับ แต่สิมีอายุไปหน่อยหนึ่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องเปิดไปหกสิบห้าต่อรองได้เนาะฮ้อยเนาะ
ครับผมครับ
อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสี่ครับหกแปดสามเจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ฮ้อยหยังครับ
ให้สันครับ
ฮ้อยสันเดินทางมาจากไสครับ
สันมาใหม่ครับ
ครับผมโอเคครับมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้องอ๋ออีกโคมหนึ่งแม่นบ่อีกหนึ่งโคมเนาะครับเนาะนี่ครับโคมนี่ก็น้อยลงมาอีกครับ แม่ แม่สูงประมาณ125ลูกลูกตัวผู้ครับ ตัวผู้เปิดไว้หลายปานใดครับโคมนี้
เปิดไปสี่สามครับ
เปิดไว้43อ๋อ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นมาสองโคมเนาะต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับแม่นั่นแต่ว่าลึงบ่ดีครับลึงบ่ค่อยมีนี่ครับตำตำหนิมีตำหนิบ่นี่ตำหนิคือมีแต่หัวด่างนี่เนาะมีหัวด่างนะครับ
บ่มีหยังครับมีแต่
ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวเลี้ยงนะครับเนาะอยากโคมสองโคมก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ราคางัวก็อ่านายฮ้อยหลายๆคนก็ว่าราคาต่ำกว่ามาตรฐานไปอยู่เนาะครับเนาะนี่คืออ่าสนามตลาดนัดโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยหลายคนก็ว่าราคาตกต่ำกว่ามาตรฐานไปเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ผมก็ได้พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องได้ไปเบิ่งราคางัวนำกันแล้วเนาะครับไปสำรวจราคางัวนำกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับอย่าลืมกดไลก์กดแชร์และกดติดตามให้ผมเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลก์กดแชร์และกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ผมเองก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องของส.ปิ่นแก้วเนาะครับเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านของเราจงอยู่ดีมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีหน้าที่เจริญหน้าที่การงานเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับเนาะเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนครับมื้อนี้ผมเองส.ปิ่นแก้วก็สวัสดีครับผม